สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่นะคะ
นินนินค่ะ
ก็คลิปนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ
แนะนำตัวนะคะ เราจะแนะนำตัวคลิปใหม่นั่นเองนะคะ
ค่ะเพราะว่ามี พี่ พี เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่แล้วก็บอกว่ายังไม่รู้จักเราสองคนเพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่เนาะอยากจะให้เราแนะนำตัวเองใหม่นะคะเพราะว่าไลฟ์สดครั้งแรกที่นี่แนะนำตัวไปคือ
ค่ะ พี่นี้ลบทิ้งไปนะคะ
นี่เผลอลบทิ้งไปนะคะก็เลยขออนุญาตแนะนำตัวใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นี้ชื่อจริงๆชื่อนางหอมทิพย์ค่ะ
ค่ะนินชื่อนางหอมพองนะคะ
นางหอมทิพย์นางหอมพองสองคนพี่น้องนะคะแต่ในในบรรดาเพื่อนๆนะคะแล้วก็เพื่อนที่ทำงานด้วยกันเพื่อนที่เรียนเพื่อนในกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยจะเรียกก็คือเป็น
นางหอมพอง ใช่ค่ะ
เอ เค เอ ตามฉบับของแรปเปอร์นะคะรู้จักกันในนามว่านินะคะแล้วก็ชื่อเล่นนินนินนะคะฉะนั้นช่องของเราก็เลยเป็นนินินเชียงตุงนินิน
นินนินค่ะ นินเชียงตุง นินินอินยามา
in Myanmar นะคะทำไมเราต้องประสานเสียงกันด้วย <laughs> โอเคนะคะแล้วก็มีถามมาว่าเราอยู่ส่วนไหนของเมืองเชียงตุง
ค่ะ เราอยู่ที่เขตสี่นะคะ ก็คือวันใหม่กับฟ้าวัดอินค่ะ
ชื่อหมู่บ้านของเรายาวมากนะคะจริงๆก็คือบรรพบุรุษของทางคุณพ่อเนี่ยอยู่ที่กัดฟ้า
ค่ะ
นะคะเป็นชาวไตเหนืออยู่ที่กัดฟ้าอยู่นอกเมืองเนาะแล้วเขาก็หนีศึกสงครามกันแล้วก็มาตั้งหมู่บ้านที่ตรงนี้ที่เราอยู่กันแล้วก็ตั้งชื่อหมู่บ้านว่า วันใหม่กัดฟ้า ส่วนวัดอินเนี่ยเราทั้งหมู่บ้านไปเข้าวัดอินนะคะก็เลยตั้งชื่อเป็น วันใหม่กัดฟ้าวัดอินนั่นเองนะคะคุณแม่ของเราเนี่ยเป็นชาวไทเขิน
ใช่ค่ะ
นะคะบรรพบุรุษของคุณแม่เนี่ยมาจากหมู่บ้านหนองอ้อ
ค่ะ
แล้วก็หนีศึกสงครามมาเหมือนกันมามาอยู่ที่วัดอินวัดอินก็จะเป็นเขตฝั่งฝั่งข้างบนเนาะส่วนเราบ้านใหม่กัดฟ้าวัดอินเนี่ยจะเป็นฝั่งข้างล่างนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็มาเจอกันเนาะก็แต่งงานกันเราก็เกิดที่นี่เนาะเกิดที่บ้านใหม่กัดฟ้าวัดอินนะคะฉะนั้นถือว่าเราเป็นลูกครึ่งก็ได้
ใช่
<laughs> ลูกครึ่งอะไรคะ
ก็คือไตเหนือกับไตขืนนะคะ
ค่ะ ถ้าท่านไหนที่ชมคลิปก่อนๆนะคะจะเห็นว่าเราใช้ภาษาคุยกันนะภาษาประจำวันของเราก็คือ
ภาษาไตเหนือ
ภาษาเมืองเหนือ ภาษาเมืองเหนือหรือว่าไตเหนือนั่นเองนะคะแต่พอเราไปเจอเพื่อนๆเราก็จะคุยเป็นภาษา
ไตหลง
ไตหลงหรือว่าไทยใหญ่นะคะบางทีก็เพื่อนที่เป็นชาวชนกลุ่มน้อยชนกลุ่มอื่นๆก็ใช้ภาษาพม่าเป็นภาษากลาง
ไต
เวลาเราไปเจอเพื่อนๆที่เป็นชาวไตเขินเราก็จะคุยภาษาไตเขินหรือไตเขินกับเขาด้วยเรียนจบอะไรมานะคะนี้เรียนจบ
ค่ะ
computer science นะคะจากมหาวิทยาลัยคอมพิวเตอร์เชียงตุงค่ะทางไปหมู่บ้านกัดฟ้าค่ะส่วนนินนิน
ค่ะ นินนินจะเรียนที่มหาวิทยาลัยเชียงตุงนะคะก็จะไปทางเชียงพองนะคะไปทางน้ำพุร้อนนะคะที่เขาไปต้มไข่กันนะคะนินเนี่ยก็จะจบภาคนะคะเอกภาษาอังกฤษค่ะ บี เอ English นั่นเองนะคะ
ค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งถามมาเยอะมากเลยก็คือทำงานอะไรอยู่ที่ย่างกุ้งแล้วก็ปัจจุบันทำงานอะไรนะคะก็คือหลังจากที่นี่เรียนจบแล้วเนี่ยคืนนี้เรียนจบก่อนนินๆเนาะนี่ก็ไปเรียนต่อที่ย่างกุ้งนี่ไปเรียนต่อ Account นะคะ Accounting เนาะแล้วก็เรียนเรียนต่อด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนี่ทำงานเป็นมัคคุเทศก์เป็นไกด์นำเที่ยวนะคะนำพาพี่น้องชาวไทยท่องเที่ยวนินๆล่ะคะ
ส่วนนินนะคะพอเรียนจบแล้วอะค่ะนินก็เลยไปที่ย่างกุ้งไปเรียนต่อนะคะพอเรียนต่อเสร็จเรียบร้อยก็ไปทำงานบริษัทนะคะเกี่ยวกับขายท่องเที่ยวแล้วก็ผันตัวมาเป็นมัคคุเทศก์ค่ะไกด์นำเที่ยวเหมือนกันนะคะ
ค่ะแล้วปัจจุบันทำงานอะไรนะคะก็ต้องขออนุญาตเล่าอย่างนี้ก่อนเลยก็คือ หลังจากที่เราทำงานมัคคุเทศก์เนี่ยก็คือค่อนข้างไปได้สวยเนาะก็ไปได้เรื่อยๆนะคะแต่พอโควิดมาปุ๊บทุกอย่างหยุดชะงักหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปิดประเทศหยุดชะงักนะคะก็ไม่มีงานอะไรทำเนาะทีนี้เราก็ถือว่าเราทำงานมาเหนื่อยกันมากแล้วนะคะก็ถือว่าพักผ่อนยาวหน่อยละกันก็เลยกลับมาเชียงตุงมาพักผ่อนที่เชียงตุง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่พักผ่อนได้แค่เดือนเดียว อยู่ไม่ได้กินกินนอนนอนเครียดมากเอ่อด้วยการที่เราทำงานมาตลอดอ่ะพอเราไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยเราจะว่างเวลาว่างเรามีเยอะมากเราก็ชอบคิดนู่นคิดนี่เราก็เครียดคนเดียวเสียสุขภาพจิตนะฮะก็เลยมาปรึกษากัน
ใช่ ค่ะก็มานั่งคุยกันนะคะว่าเอ๊ะระหว่างเนี้ยเราจะทำอะไรดีนะคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยออนไลน์พม่าก็มันกำลังบูมเลย
บูมมาก
ใช่ค่ะก็เลยมาปรึกษากันนะคะเราก็เลยแบบว่าอ่ะเราจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาขายบนออนไลน์นะคะ
ค่ะ
พอเรามาทำเหมือนกับว่าฝั่งเนี้ยค่ะมันก็บูมมากนะคะ
ก็คือเราก็เลยมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งขายของออนไลน์นะคะแล้วคือประเทศของเราอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กำลังจะเจริญนะเนาะกำลังจะเจริญกำลังรอยเอ่อเดินตามรอยของประเทศไทยทีนี้เราก็เลยคิดว่าโอเคนะเราก็หาของมาขายบนออนไลน์แล้วก็มาเป็นแม่ค้าออนไลน์ซึ่งถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จมากไปได้ดีไปได้สวยมากนะคะแล้วก็
ค่ะ
มันก็ขึ้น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 แบบเนี้ยพอมาถึงสถานการณ์บ้านเมืองปุ๊บ มันหยุดชะงักไปไหมไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุดขนาดนั้น
แต่มันมันมันอย่างนี้ลงมา <laughs> มันลงมาอย่างนี้แต่ก็ยังไปได้เรื่อยๆถึงทุกวันนี้เราก็ยังเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่เนาะก็ยังขายของบนโลกออนไลน์อยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พอคุณปู่ไม่สบายนะคะ เราสองคนเนี่ยก็ได้กลับมาเชียงตุงนะคะแต่ว่าเราเนี่ยก็ยังขายของทางออนไลน์อยู่นะคะ
ค่ะ
เราก็ยังรับออเดอร์ทุกวันนะคะ และเราเนี่ยก็เลยส่งไปให้พี่ทางเอ่อที่อยู่ย่างกุ้งอะค่ะ ที่เป็น partner กันนะคะ พี่เขาก็แพ็คของแล้วก็ส่งให้นั่นเองค่ะ ค่ะ
ค่ะพอเรากลับมาเชียงตุงนะคะเราก็โดนกักตัว
ใช่
สิบวันเนาะเราโดนกักตัวสิบวันนะคะที่กักตัวที่โรงแรมวันที่เราออกมาเนี่ยเป็นวันที่สถานการณ์บ้านเมืองของเราอย่างนี้ไปเลย
ค่ะ ค่ะ
เนาะทีนี้ก็ ทางย่างกุ้งก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวาย พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าก็ไม่ให้เรากลับไปเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงสองคนที่ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเนาะทีนี้นะคะเราก็มีเวลาว่างอีกแล้ว
ค่ะ
<laughs> คือเราจะอยู่ว่างกันไม่เป็นเพราะเราทำงานมาตลอดนะคะมีเวลาว่างเยอะมากก็เลยมาคุยคุยกันว่าเอ๊ะเน้นๆเอายังไงดีนะคะซึ่ง
คุณพ่อเราอะค่ะ ก็ตอนนั้นตอนนี้ค่ะ ก็กำลังเลี้ยงหมูอยู่ด้วย
ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมาคุยกันว่าเราจะทำอะไรอีกนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยเอากำไรจากที่ขายออนไลน์อะค่ะ เราก็เลยไปซื้อหมู
มาฝากคุณพ่อเลี้ยง <laughs> มาฝากคุณพ่อเลี้ยงแล้วเราก็ไปเลี้ยงตามทุกวันทุกวันด้วยนะคะฉะนั้นเราทำอยู่สองอาชีพค่ะตอนนี้หนึ่งก็คือเป็นแม่ค้าออนไลน์สองก็คือเลี้ยงหมู
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังมี
ถ้าเกิดว่าเอ่อตอนบางวันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราก็ยังสิกข้าวเส้นอีกด้วยนะคะ เพราะว่าข้าวเส้นเนี่ยเขาจะไม่ทำทุกวัน แต่ว่าเขาจะเว้นวันค่ะวันเว้นวัน
วันเว้นวัน ค่ะวันเว้นวันทำเนาะเราก็ฉีกข้าวเส้นด้วยหัวละหนึ่งบาทนะคะวันหนึ่งก็ประมาณ
ค่ะก็คือห้าสิบจ้ะ
วันหนึ่งก็ประมาณห้าสิบหัว <laughs> นะคะห้าสิบหัวหกสิบหัวเนาะแล้วแต่นะคะ ขายออนไลน์บูมไหมนะคะก็ตอนนี้ก็ยังไปเรื่อยๆอยู่นะคะไม่ไม่ถึงกับว่าปิดกั้นเลยแต่อาจจะแบบการส่งของอาจจะยากขึ้นหน่อยนึงนะคะแต่ก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่
ใช่ค่ะ จะยากนิดหน่อยค่ะ
ไปได้สวยไหม
สวยมากนะ ถ้าถ้าเกิดว่าสำหรับนี่นะคะ ถือว่ามันโอเคมากนะคะ
ค่ะ ยุคช่วงโควิดหนึ่งปีเนี่ยเราเราผันตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ครบรอบหนึ่งปีเนี่ยเราได้อะไรบ้างคะ
ค่ะ เอ่อ ก็คือเพิ่งครบรอบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ นะคะ ก็คือเมนี้เองใช่ค่ะเดือนเมนี้นะคะ
พฤษภานี้เนาะเดือนเมษนี้เนาะ
ครบรอบ ยี่สิบ นะคะ
ไม่ใช่สิครบรอบหนึ่งปี
ก็ <laughs> ขอโทษ ขอโทษค่ะ ก็คือครบรอบหนึ่งปีนะคะ วันที่
ที่ขายออนไลน์
ใช่ค่ะ วันที่ ยี่สิบ นะคะ ก็ถือว่ามันโอเคมากนะคะ ที่เรา เอ่อ สองคนนะคะ
ค่ะหายไปจาก
หายไป
YouTube ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเราไปซื้อรถนะคะ
ค่ะเราไป เราไปถอยรถคันใหม่ที่ย่างกุ้งกลับมานะคะก็เป็นกำไรจากการขายออนไลน์ครบรอบหนึ่งปีในยุคโควิดเนี่ยแหละนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะมาจากน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ
อวดอวด
มันภูมิใจเนาะ เนื่องจากว่ามันมาจากน้ำพักน้ำแรงของเรา แล้วก็เป็นรถคันที่สองด้วย
แล้วในช่วง ค่ะแล้วเป็นในช่วงยุคโควิดด้วยอะเนาะ
ใช่ค่ะ มันเป็นช่วงยุคโควิดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เราไปถอยรถมาเราไปเองด้วยไปกับคุณพ่อนะคะแล้วก็กลับไปที่บ้านย่างกุ้งไปล็อกกุญแจไปเก็บกวาดอะไรให้เรียบร้อยค่ะค่ะแล้วก็เรายังได้กำไรจากตรงนั้นมาเลี้ยงหมูเพิ่มด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะหลักๆก็คือเราจะทำงานอยู่สามอย่างณตอนนี้นะคะก็คือเป็นแม่ค้าออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็เลี้ยงหมูแล้วก็
ฉีกเข้าเส้น
ฉีกข้าวเส้นนะคะแล้วก็ YouTube นะคะอ่ะก็อีกคำถามหนึ่งที่ถามกันมาเยอะมากเลยก็คือทำไมถึงมาเปิดช่อง
ค่ะ
YouTube ที่พูดภาษาไทยทำไมไม่เปิดช่อง YouTube ที่พูดภาษาพม่าก็คือเอ่อเราเป็นไกด์นำเที่ยวเนาะเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวนำพี่น้องชาวไทยเที่ยวในประเทศของเราเราก็เลยมาเปิดช่อง YouTube ที่พูดภาษาไทยเพราะว่าคนไทยนิยมดู YouTube มากนะคะส่วนที่พูดภาษาพม่าก็มีเหมือนกันแต่ไม่ได้เปิดเป็นช่อง
ค่ะ
YouTube ช่อง YouTube ก็เปิดแต่มีคนติดตามแค่ หนึ่งพันแปดร้อย คนนะส่วนมากคนพม่าจะนิยมดู Facebook มากกว่านี่ก็มีอยู่สองเพจนะคะที่สอนภาษาไทยให้กับคนพม่าคนเมียนมาเนาะเพจหนึ่งก็มีคนติดตามประมาณ สามหมื่น กว่าคนอีกเพจหนึ่งก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าคนเหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นเพจที่พูดภาษาพม่าส่วน YouTube ช่องเราเราจะเป็น เอ่อ เสนอวัฒนธรรมวิถีชีวิตอะไรที่เกี่ยวกับประเทศของเราเนี่ยก็จะพูดเป็นภาษาไทยเพราะเราเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวพี่น้องชาวไทยนะคะที่เรามาเปิด YouTube แรกเริ่มเลยเน้นๆเจออะไรมานะ
ค่ะก็คือช่วงนั้นนะคะนินก็เลยไปเล่านะคะว่าในประเทศเมียนมาของเราเนี่ยเราจะมีชนกลุ่มน้อยนะคะที่เป็นชาวนากานะคะก็เลยมีพี่ท่านหนึ่งอะค่ะในลูกทัวร์นะคะก็เลยถามมาว่าเอ้ยนินนากาเนี่ยจะส่วนมากจะอยู่ในประเทศอินเดียไม่ใช่หรอประเทศพม่ามีด้วยหรอนะคะนินก็เลยบอกว่ามีค่ะชนกลุ่มน้อยของเรามีชาวนากาด้วยนะคะพี่เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันจริงหรอเหมือน
ค่ะ อารมณ์แบบไม่เชื่ออย่างเงี้ยเนาะแล้วตอนนั้นนี่กับเนนนินเราก็หาเวลาว่างเอ่อ
อารมณ์แบบไม่เชื่อ ค่ะ
plan ที่จะไปปีใหม่ชาวนากาเหมือนกันที่หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งแล้วแบบประธานาธิบดีเขาก็นั่งฮอไปอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราก็เลยเกิดความคิดที่ว่าเอ้ยเราเปิดช่องอ่าเปิดเพจเป็น
ค่ะ
Facebook แล้วก็ถ่ายทอดสดเนาะลงคลิปที่เราไปเที่ยวนากาเนี่ยให้ลูกทัวร์เราได้เห็นให้พี่น้องชาวไทยได้เห็นดีไหมมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่เราหันมาทำ YouTube กัน
ค่ะ
นะคะทีนี้ หลักๆเลยที่เราอยากจะให้เห็นก็คือพม่านะหรือว่าสาธารณรัฐสหภาพเมียนมาเนี่ยไม่ได้มีแค่เทพทันใจองค์พระมหาเจดีย์ชเวตากองหรือพระธาตุอินแขวนหรือหมอดูอีทีแค่นั้นเนาะจริงๆในประเทศของเรามีแบบแหล่งท่องเที่ยวและเยอะวัดวาอารามเจดีย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เยอะมากเรามันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราหันมาทำ YouTube กัน
ค่ะแต่ว่าพอเรานะคะจะมาเปิด YouTube อะค่ะช่วงนั้นเราก็มีปัญหาอีกหนึ่งปัญหา <laughs> ก็คือ
เราเปิดช่อง YouTube ไม่เป็น
<laughs> ใ
เราก็คือเราไม่เก่งเทคโนโลยีกันเลย คือเราเป็นไกด์อะเนาะเราจับไมค์แล้วเราคุยตลอดอะทีนี้เราก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากพี่สาวที่นับถือท่านหนึ่งที่กรุงเทพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เปิดช่อง YouTube ให้เรา เขาก็เปิดให้เราใส่ชื่ออะไรนะ
ก็คือสาวไทยใหญ่นะคะ in Myanmar
ค่ะ แรกเริ่มเลยวิดีโอคลิปประมาณ
ค่ะ
ห้า คลิป สิบ คลิปไม่รู้นะคะ ก็จะเป็นช่องสาวไทยใหญ่ in Myanmar นะคะ
สาวไทยใหญ่ in เมียนมา
แล้วทีนี้ลูกทัวร์ก็แบบเออไทยเธอมียอยักษ์ไหม ไทยเธอยังไง มันก็แบบหายากเนาะเราก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็นนินิน in Myanmar
ใช่ค่ะ นินิน in เมียนมาค่ะ
นะคะ ทีนี้ก็มีอีกหลายท่านมาคอมเมนต์ว่าหายากนะ ให้ใส่ชื่อเป็นภาษาไทย ให้เป็นนินิน
ค่ะ
เติมด้วยเชียงตุงยิ่งดี เพราะจะหาง่าย เพราะว่าที่เชียงตุงเนี่ยมียูทูบเบอร์มามีน้องๆสาวๆยูทูบเบอร์เยอะนะ เราก็เลยมาเปลี่ยนเป็นนินินเชียงตุง
นินเชียงตุง
นินิน in Myanmar
นินิน in เมียนมา <laughs> ก็เลยยาวหน่อยนึง
ค่ะ ก็เลยยาวหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราหันมาทำช่อง
ใช่ค่ะ
YouTube กัน
ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะตอนที่เราเริ่มแรกนะคะตอนที่เราเริ่มเปิด YouTube อะค่ะมีคนติดตามห้าท่าน
ห้าคน <laughs> มีใครบ้าง มีนิ มีนินนิน แล้วก็บังคับคุณยาย บังคับคุณพ่อ แล้วก็บังคับเพื่อนให้กด กดไลค์ กดติดตามเนาะ แต่ตอนนี้ก็มี
ค่ะ
ห้าพัน กว่าคนแล้วก็
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจชั้นเยี่ยมเลยที่ส่ง
ค่ะ
message มาให้กำลังใจแบบให้ให้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะ เป็นกำลังใจให้หรืออะไรเงี้ย ชอบดูคลิปของเราเราก็แบบดีใจมากเลยนะคะก็สามารถติชมมาได้นะคะ
ค่ะ
เอ่อ เราจะได้รู้ว่าเราผิดพลาดตรงไหนหรือเราต้องปรับปรุงตรงไหนติชมมาได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ช่อง YouTube เราทำได้ประมาณ สี่ห้า เดือนมั้งเนาะ
ใช่ค่ะ
สี่ห้า เดือน ทริปสุดท้ายที่เราไปก็คือทริปเมือง
มงยัว
มงยวาที่เราไปถ้ำพระมหากัสสปะที่ใส่ชุดขาวทั้งสองคนแล้วก็ไปไปนั่งช้างนะไปขี่ช้างไปถ้ำพระมหากัสสปะนะซึ่งตกใจมากเลยมียอดดูประมาณ
ค่ะ ค่ะ
แปดหมื่น กว่า
นะคะ
เราก็ไม่รู้แล้วหลังจากนั้นกลับมาเนี่ยโควิดก็เข้ามา
ค่ะ
เราก็โดนล็อกดาวน์
ค่ะ
นะที่เมืองอื่นๆอาจจะไม่ซีเรียสแต่ยังกุ้งล็อกดาวน์แบบซีเรียสมากกักตัวแบบซีเรียสมากเราก็ไปไหนไม่ได้เลยก็เลยทำให้เราไม่ได้ลงคลิปต่อ
ใช่ค่ะ
เราหยุดชะงักไปเลยเราหยุดไปเลยเราไม่มีคลิปอะไรเราไม่มีคลิปนำท่องเที่ยวนำเสนอวัฒนธรรมหรืออะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพอเรากลับมาเชียงตุง
ก็เออวันนั้นที่ลูกทัวร์ที่โทรมา
อ๋อใช่ใช่คุณป้าเอ่อคุณป้าสุนีนะคะคุณป้าสุนีชาวเชียงใหม่สนิทกันมากเลยเอ่อมาพม่ากับนี้สิบสองครั้งนะคะ
ค่ะ
คือสนิทกันมากคุณป้าแกโทรมาหนูนี้อยู่ที่ไหนสบายดีไหม สถานการณ์เป็นยังไงเป็นห่วงนะนี่ก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้นี่กลับมาเชียงตุงแล้วค่ะเนี่ยทีนี้คุณป้าก็บอกหนูนี่กลับมาทำคลิปลง YouTube สิเกี่ยวกับเชียงตุงนี่ก็เลยเออเนาะดีกว่าอยู่ว่างๆค่ะดีกว่าอยู่ว่างๆเพราะว่าเราไปเลี้ยงหมูเนี่ยเราไม่ได้เลี้ยงทั้งวันเราไปแค่ช่วงเดียวแล้วก็เรารับออเดอร์โทรศัพท์แล้วก็แบบรับแบบมันก็เข้ามาเรื่อยๆก็รับแล้วเวลาว่างเราก็เยอะก็เลยหันกลับมาทำ
ใช่ค่ะ
YouTube อีกรอบหนึ่งนะคะวันที่สิบสามเมษายนปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่แหละก็เลยหันกลับมาทำ YouTube อีกรอบหนึ่งค่ะอีกคำถามหนึ่งทำไมถึงพูดไทยอ่านไทยเขียนไทยได้เคยไปอยู่เมืองไทยหรอ
ก็ไม่เคยนะคะ
ไม่เคยไปอยู่เมืองไทยนะคะเอ่อเคยไปเรียนที่เมืองไทยหรอก็ไม่เคย
ก็ไม่เคย
นะคะแล้วทำไมถึงพูดภาษาไทยได้
ค่ะ
ทำไมถึงอ่านออกเขียนได้
ซึ่งเอ่อที่หมู่บ้านเราอะค่ะหมู่ว่าหมู่บ้านวัดอินนะคะก็ส่วนมากนะคะจะ
โด่งดังเรื่องเอ่อสอนภาษาไตเขิน
ค่ะ ค่ะ
นะวัดอินเจ้าอาวาสพระครูบาท่านเนี่ยก็ทำมาได้สอนภาษาไตเขินมาได้ประมาณสี่สิบกว่าปีเกือบห้าสิบปีแล้วนะคะก็โด่งดังมากในเรื่องด้านนี้
ห้าสิบปี เวลาปิดพักเรียนซัมเมอร์สามเดือนนะคะก็คุณยายนะคะก็จะให้เราพวกเราอะค่ะไปเรียนภาษาพื้นเมืองนะคะที่วัดค่ะ
ก็ภาษาไตเขินเนาะ
ใช่ค่ะ
จะเขียนตัวกลมๆคล้ายๆภาษาพม่าแต่เวลาอ่านเนี่ยจะออกเสียงคล้ายๆไทยนะคะที่เป็นกะไก่คะไข่นะกะกายเนาะทีนี้พอเราเรียนภาษาไตเขินแล้วเรามีพื้นฐานซึ่งเราโชคดีกว่าไทยใหญ่กลุ่มอื่นๆที่ภาษาพื้นเมืองภาษาไตเขินเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือภาษากำเมืองของล้านนา
ใช่ค่ะ
ก็คล้ายภาษาไทยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เออเกือบเกือบ
แล้วอะเนาะค่ะอันนี้ก็คือพื้นฐานที่หนึ่งที่เราอ่านออกเขียนไทยพูดไทยได้พื้นฐานที่สองก็คือ
เออเราดูละครนะคะเนื่องจากว่าเราเนี่ยจะโตมากับละคร
ค่ะ
ช่องเจ็ดช่องห้าช่องสามนะคะ
สมัยก่อนเนาะเพราะว่าที่เชียงตุงเนี่ยมีจานดาวเทียมที่รับช่องไทยได้ด้วยนะคะขนาดเราไปอยู่ย่างกุ้งอ่ะเรายังซื้อจานดาวเทียมเล็กๆเอ่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไอ พี เอส หรือ ไอ เอส พี อะไรนั่นน่ะเรายังดูช่องไทยอยู่ถึงทุกวันนี้นะคะก็เลยทำให้เราฟังได้เรามีพื้นฐานที่สองนะแล้วหลังจากนั้นเราก็
ค่ะ ไปเรียน
ไปเรียนเพิ่มไปเรียนพิเศษเนาะก็เดือนนึงก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ประเออ
ห้าร้อยจัด
ค่ะพี่ตอนพี่นี้เนี่ยห้าร้อยจ้าใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยประมาณสองพันห้า
ใช่ สองพันห้าร้อยเนาะตอนที่นี้เรียนก็คือห้าร้อยจัดสิบบาทแต่สมัยนั้นก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราต้องปั่นจักรยานไปนะคะที่ป่าแรง
ป่าแดงไปสอนไปเรียนภาษาไทย
ค่ะ ภาษาไทยค่ะ
ก็เลยทำให้เราเนี่ยอ่านไทยได้เขียนไทยได้พูดไทยได้นะแล้วก็ภาษาขืนของเราเนี่ยก็
ค่ะ
ก็คล้ายภาษาไทยเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คล้ายภาษาไทย
แล้วก็คล้ายภาษาล้านนาเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเราก็เลยมีพื้นฐานตรงนี้นิดหน่อยก็เลยอ่านไทยเขียนไทยได้ค่ะ
ก็นะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะมีคำถามนะคะหรืออยากจะติชมนะคะก็อยากจะแนะนำเรานะคะก็สามารถนะคะคอมเมนต์มาได้นะคะเราก็จะนำไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง
ให้ดีขึ้น
ให้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
และวันนี้ค่ะเราสองคนก็ขอลา
ลาไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะลากันนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะให้กำลังใจนะคะเราสองคนพี่น้องนะคะเพื่อที่จะได้ทำคอนเทนต์แล้วก็คลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ
ก่อนที่จะลา ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ